สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ ช่วงนี้แล้งครับ โอ้ อากาศฮ้อนขนาดเลยครับ หดน้ำกล้าผักเรียบร้อยแล้ว อ้อ หาอย่างแซ่บๆ กินนี่ครับ ยามบ่ายอากาศฮ้อนๆ ดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เต้งมดส้มครับผม นี่ของแซ่บๆ ที่พูดถึงครับ เดี๋ยวจะซ่าเต้งมดส้มครับ นี่มาดูเครื่องกันเลย นี่ครับ ซ่าเต้งมดส้มเนาะ เครื่องก็มี อันนี้ครับ นี่ ผักชี ผักไผ่ หอมด่วนครับ ซอยกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ครับ นี่พริกขี้หนูเนาะ ใส่ให้หน่อยครับ เพื่อความแซ่บๆ มา เอามาเริ่มซ่ากันเลยครับ นี่เอาไข่มดส้มครับ อันนี้ซื้อมานะครับ บ่ได้ไปเอาคนเดียวเนาะ <laughs> เปิ้นมาขายหื้อเจ้าครับ อ้าว ล้างใส่กระชอน ล้างแป้งออกให้เรียบร้อยนะครับ ปรุงรสกันเลยครับ พริกลาบครับผม ใส่พริกลาบลงไป ผงชูรสครับ น้ำปลาครับผม เอาจ๊อนกลนเลยครับ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ซ่าไข่มดส้ม ทำงานก็เสร็จแล้วเนาะ โอ้ย ซ่าเต้งมดส้มก็เรียบร้อย นะครับคุณผู้ชม ครับ โอ้ มันตึงเข้าบรรยากาศหน้าฮ้อนแต๊ๆ ครับ โอ้ย ซ่าเต้งมดส้ม โอ้ย เผ็ดๆ ฮ้อนๆ โอ้ย ซ่าก็เผ็ด อากาศก็ฮ้อน คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ โอ้ย เผ็ด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นเมนูหยังก็คอยติดตามนะครับผม วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ ส้าเต็งมดส้มครับ โอ้ย เผ็ด